สิพาไปไสจ้า
ว่าจะพาไปหา
ซื้อพันธุ์กุ้ง
กินเฟอแล้วไปหาซื้อพันธุ์กุ้ง
กุ้งฝอย
พันธุ์กุ้งฝอยกับปลานิลกับปลาซิว
บ่ได้ซื้อหลายดอก อย่างละ
ปล่อยน้องสาวคนนั้น อย่างละถุง
สิฟ้าวเมือหลกหญ้าเข้าอยู่จ้า มันสิฮ้อน มันสิค่ำมืดก่อน
กำลังหลงทางครับ
มาบ้านเจ้าของคักๆ นี่หาทาง
หลงทางพี่น้องเอ้ย
บ้านมันเป็นหยังก็บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเนาะ บ่ได้มาโดนเนาะ
มาเลย
ตอนนี้หาทางสิไปซื้อปลา ปลานี่สิไปซื้ออยู่หม่องใด ข้างอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน
สิไปซื้ออยู่แก่งเลิงจานเด้อค่ะ หม่องน้ำหลายๆ ว่าหั่นล่ะ
หยุด หยุด
สิไปซื้อกุ้งฝอยจักถุงหนึ่งไปปล่อยว่า มันสิหยังก็มันสิใหญ่ให้เฮาได้กินบ่จ้า เวลามาสิบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ
มันชัน
เฮาสิได้มาสอนของเจ้าของกินเอาไหมคะ ปั๊มปล่อยนาเพิ่นนี่ค่ะ ว่าแม่นนาข่อยนาเพิ่นนี่ มีเจ้าของนาอยู่นี่ นี่ก็ชมบรรยากาศเลาะๆ เมี่ยงสารคามไปก่อนนะจ๊ะเนาะ โอเค รถบ่ค่อยหลายดอกค่ะ มื้อนี้เป็นเงียบๆ มิดๆ จั่งใดบุ เพิ่นอันนั้น เพิ่นอยู่นากัน ซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็สิไปหาปูอยู่ในไฮ่นา สิไปหลกหญ้าเขาจักหน่อย มีอยู่ไฮ่หนึ่งอันย่าบอกว่า <laughs> บ่ได้มาจ้างหว่านซอยเพิ่นก็ต้องมาออกแฮงหลกซอยเพิ่นแหมจ้า นี่คนนี่สิไปหลกหญ้าเขานี่ สิเป็นจั่งใดนี่ ลองชมบรรยากาศข้างทางจักหน่อยไหมคะ แยกหม่องนี้คือแยกหม่องใดน้อนี่
แยกแก่งเลิงจาน
อันแยกแก่งเลิงจานแล้วบ่
ตรงไปก็ไปบรบือ เลี้ยวซ้ายก็ไปร้อยเอ็ด
แล้ววันนี้เขาสิไปเอาปลาให้ทางไหน ทางขวาหรือทางซ้าย
อ๋อ นี่แหละ เดี๋ยวลงขึ้นไปทางกาฬสินธุ์พี่น้องไอ้กลับทางบ้านกาฬสินธุ์
มันไปซื้ออยู่ตลาดมันเขาเจ้าเก็บปลาเนี่ยก็สอนมาแล้วมันก็สิตายหมดแล้วเนาะ เนาะ เขาต้องไปถามอยู่หม่องเพิ่นขายพันธุ์นี่แหละค่ะ ไปซื้อกุ้งเลยค่ะกับปลาซิวเลยนี่ เพิ่นสิหัวขวนนี่เนาะว่า กุ้งกับปลาซิวก็ได้ซื้อ เพิ่นบ่อยาก
ก็แล้วแต่เติมมันครับ ผมก็อยากเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมันก่อนนะ ครับผม ครับ เติมน้ำมันดีเซลปั๊มบางจากใช่ไหม ปั๊มบางจากสารคามนะครับ พอดีมาธุระ น้ำมันหมดพอดีครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยครับ เราจะเดินทางหาซื้อปลาก่อนพี่น้อง ข้างหน้านี่ว่าเนี่ยทางลง บอกว่าทางลงนี่จำได้ว่าเขาเคยมาเลย เคยมาแต่เมื่อก่อน ทางลงตัวนี้พี่น้องใกล้ๆ อันนี้ก็มาถึงบริเวณซื้อพันธุ์ปลานะครับ ที่สารคามพันธุ์ปลานะครับ ร้านสารคามพันธุ์ปลา จำหน่ายพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดทั้งปลีกและส่งครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ผมก็มาซื้อเพิ่นปีละเทื่อ ปีที่ผ่านมาก็มาซื้อที่นี่นะครับ ไปเลี้ยงปลาเพิ่นแข็งแรงนี่ครับ ปลาเพิ่นเลี้ยงง่าย ใหญ่ไวนะครับ นี่ก็คือบริเวณเพิ่นขาย โรงขายนะครับ โรงขายปลา โรงคือโรงที่ได้มาตรฐานนะครับ มีปลาน้อยเต็มบ่อเลยครับ หลายครับ ปลาน้อยเพิ่นเพาะปลาดุก ปลาดุกน้อยครับ ปลาเพิ่นเพาะพันธุ์ เพิ่นไว้จะขายครับ ปลา ปลาสวยงาม ปลายังก็มีครับ พันธุ์ปลาทับทิม อันนี้ปลาทับทิมครับนี่ พันธุ์ปลาทับทิม
แล้วอันนี้คือปลาอะไร กินกันเนาะ เนี่ยเราบอกว่ามันกินกันนะเนาะ
ปลากินพืชครับ
ไม่ ที่มันปลากินปลาเห็นไหม ปลาเนี่ยมันกินปลาตัวใหญ่แล้วใช่ไหม วันนั้น วันนี้ แล้วนี่ปลาหมอ ปลาเข็งเหรอ
ปลาเข็งผมยังไม่มีครับ
ต่อมาอัดปลา
ครับ
ตัวใหญ่ไหม แล้วมันจะอยู่ในบ่อเดียวกันได้ไหม
ได้ครับ บ่อนี้
อัดไปถูกต้องครับ
มันจะจับได้ก็นับไม่ได้ไป อันนี้พอ 100 แล้วเหรอ เอาพ่อไว้ไหนก็ได้หัวพ่อเลย
เออ เขารู้ง่าย คนขายประจำเขารู้
สามถุงไม่รู้
เออ คนขายประจำเขาดูน้ำหนักมือเขาแล้ว
อันนี้ได้สามถุงแล้วเหรอครับ นี่ปลา นี่ปลา ปลาให้ปลาตกนะ อ๋อ เขาต้องไปปล่อย เอามา เอาปลาออกให้หมดเป็นบ่ ก็หมายเราเนี่ยปล่อยไหมมันบ่ ปลาไม่ตายไหมมันบ่
ปลาออกครับ
ไม่ได้ไปออกได้ไง ไม่ได้
น้ำครับ น้ำบอกครับ ก็ตายอยู่ครับ
ต้องปลาคอ เออ
ปลานิลจิตรลดา
ระดาค่ะ
ปลานิลจิตรลดา
ปลาเขาตายหมดแล้วเอาปลาไม่แพ้ตายอีกอันนี้
นี่ครับเด้อเจ๊เจ้าของบ่อเพิ่นกำลังตัก ปลาฮะ เพิ่นกำลังตักปลาให้ลูกค้าครับ ไปเลี้ยงปลาไม่โตงามงามครับ เจ๊ผู้ขายก็งามเด้อพี่น้อง
ว่าหลายเพราะว่า
มาจ่ายตังค์ตรงไหนลูก
สแกนเลยหรือเปล่า
ครับครับ ใครมาซื้อก็สแกนจ่ายที่ได้นะครับ
ไปกินข้าวก่อนยังสิมาแกะปลาจ้าตอนนี้ให้มันปรับสภาพ ตอนนี้ให้ปลาปรับสภาพน้ำไปก่อน หันมาทางนี้ดูสิบอกว่ามื้ออื่นงานสร้างค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากผู้ใดคิดฮอดข่อยมื้ออื่นมาหาข่อยเด้อมาลกหญ้าเขาให้หน้าให้นี่ซอยข่อย สิต้มไก่สู่กินจ้า ไปลูกหล่ะ เริ่มเปิดตัวหัวบ้านนะลูกเด้อ แกงจ้างฟางผมเป็นยังแกงจ้างฟางผมเห็นบ่ ท่อมน้อยปลายนา อาจะทิ้งผู้เดียวเราจะไฟ จะต้องกดให้พี่น้องเบิ่งได้
เบิ่งไง เบิ่งดักรถถังนะ